สวัสดีวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ด นาที เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้านี้กัน วันนี้เป็นวันศุกร์ปลายสัปดาห์แล้วด้วยนะครับ เรามาดูว่าทองคำ จะไปในทิศทางไหนนะครับ ในสัปดาห์นี้ครับทองคำตั้งแต่เปิดตลาดมานะครับ มีการทิ้งราคาลงมานะครับ แล้วก็ ทำ new low นะทำ new low ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ให้เห็นว่าตอนนี้ pattern นะครับ pattern ของ ขาลงมีโอกาสได้เปรียบมากขึ้น มีโอกาสได้เปรียบมากขึ้นนะครับ ลักษณะของ เออทองคำนะครับที่มีการ ทำ new low ในสัปดาห์นี้ทำให้ทองคำมีโอกาสกดตัวลงได้ จากสถานการณ์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับเรื่องของ สัญญา การค้าระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของกำแพงภาษีนะครับ ตอนนี้ประเทศคู่ค้าเริ่มจะมีการเข้ามาพูดคุยกับทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ เมื่อวานนี้นะครับสาเหตุที่ทองคำมีการยกตัวขึ้นไป ก็เป็นในส่วนของทางเฟดนะครับ เมื่อวานมีเฟดเข้ามาด้วยนะฮะ มีเฟดเข้ามา คุยตอน ทุ่ม ทุ่มสี่สิบนะ ทุ่มสี่สิบนะครับ ทางเฟดก็คือทาง คุณพาเวล ประธานธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับ ได้มีการเข้ามาพูดคุยทำให้ส่งผลให้ทองคำมีการยกตัวขึ้นไป แล้วก็มีการประกาศตัวเลขนะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อตอนทุ่มครึ่งมี Core Retail Sale Core พี ซี ไอ แล้วก็ Core พี พี ไอ นะครับ ตัวเลขออกมา ไม่ค่อยดีนะ ตัวเลขออกมาไม่ค่อยดี แต่การประกาศตัวเลขหลายๆตัวเลขแบบนี้ทำให้ เขาเรียกว่าต้องไป เช็คในเรื่องของการยืนยันของนักลงทุนทั่วโลกว่าเขาจะตอบรับกับตัวเลขไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสายของ Fundamental Analysis ที่มีการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานกันนะ แต่ในทรงของทองคำเราจะเห็นได้ว่ามีการยกตัวขึ้นไปหลังจากที่มีการเกิด New Low เกิดขึ้น ในช่วงเช้าที่เรามีการอัดคลิปวิดีโอนะครับ อย่างที่บอกว่าโลของเขาเนี่ยมันยังไม่จบนะครับ ก็สามารถเกิดโลใหม่ได้ตลอดเวลา จะเห็นได้ว่าเมื่อมีการเกิดโลใหม่นะครับ มา test ที่ราคาโซนเนี้ย test ได้ด้วยนะ เออทำลายโซนตรงนี้ให้ได้นะครับ สามหนึ่งห้าห้า กับ สามหนึ่ง สามเจ็ด บอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถที่จะยกตัวขึ้นไปได้นะครับ ยืนเหนือได้นะครับ ฝั่งขา sell ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าราคามันเกินทะลุ สามพันสองร้อย ขึ้นไปแล้วเนี่ย เราควรจะเคลียร์ออเดอร์ของเรานะครับ ก็มีการยกตัวขึ้นไปสูงกว่า สามพันสองร้อย นะ สาม พันสองร้อย ตรงเนี้ย ขึ้นไปอีก ห้าพัน จุดนะสรุปแล้วเมื่อวานทองคำ มีการวิ่งตั้งแต่ low ที่เขาทำ new แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน จุด อย่างที่บอกครับ ทองคำวิ่งวันหนึ่ง หนึ่งหมื่น จุด เป็นเรื่อง ตอนนี้เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ แล้วเช้านี้ก็มีการ ทิ้งตัวลงมานะครับ เป็นกราฟแท่งแดงนะครับ มาทดสอบในราคาโซน ในราคาโซนนี้นะครับ ที่เป็นราคาโซน time frame สี่ ชั่วโมง ทิ้งราคา gap ไว้นะครับ ก็คือ สามสองสี่เจ็ด แล้วก็ สามสองหกแปด ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมา มีการย่อตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ฝั่งขา sell ถ้าเขาขึ้นยืนเหนือ สามสองหกแปด ขึ้นไปได้ ขึ้นยืนเหนือ สามสองหกแปด ขึ้นไปได้นะครับ ก็คือเป็น เอ่อ ไฮของ ไฮของเมื่อวัน วันอังคาร ไฮนี้ ก็ ก็พิจารณานะครับ เอส แอล ในโซนของ สามสองหกแปด เอส แอล นะ เอส แอล ฝั่งขา sell นะครับ แต่มีสิทธิ์จะลงไปทำ new low ต่อไหม ก็ต้องมาดูกันครับว่าในปลายสัปดาห์นี้นะครับ ทองคำจะ มีโอกาสลด ถ้าลดตัวลงไปต่ำกว่า low เดิมนะครับ วิ่งหมื่นกว่าจุดเหมือนกันนะ หมื่นกว่าจุด แต่ถ้าเกิดว่าเขามาทดสอบแนว สามหนึ่ง ห้าห้า นะครับ สามหนึ่งห้าห้า นะครับ ก็มีโอกาสยกตัวได้ นะครับ ก็มีโอกาสยกตัวได้ แต่ว่าตอนนี้นะครับทิศทางของทองคำยังเป็นเขาเรียกว่าใน time frame เล็กก็ยังเป็น sideway แต่ว่าใน time frame ใหญ่ของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็น pattern ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ จะเห็น pattern ที่ชัดเจนมากขึ้น ในการยกตัวขึ้นไปในครั้งนี้ก็คือเขาขึ้นไปตรงนี้นะ ถ้าเป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เรากาง Fibo ดูเห็นการกลับตัว นะครับ กลับตัวขึ้นไปชัดเจน แล้วโซนที่เขาอยู่ ขึ้นมา test เนี่ย มันยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo ด้วยซ้ำ Fibo ห้าสิบ ยังไม่ถึงนะครับ มาเจอ มาเจอกลุ่มนี้แล้วก็ย่อตัวลงไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาอยู่ที่อยู่ในกรอบ สามสอง สี่เจ็ด แล้วก็ สามหนึ่งห้าห้า สามหนึ่งห้าห้า อยู่ในโซนนี้นะครับ ก็ เป็น sideway ออกข้าง sideway ออกข้าง สำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้ แต่ฝั่ง sell นะครับ ใน pattern time frame ใหญ่ ฝั่ง sell จะมีโอกาสได้เปรียบมากกว่า นะครับ มีโอกาสได้เปรียบมากกว่านะครับ ทิศทางการขึ้นของเขา ถ้าเป็น pattern pattern ที่ชัดเจนมากขึ้นเนี่ย ก็ ก็ยังยากนะครับยังยากอยู่นะก็ต้องดูข่าวข่าวสารเกี่ยวกับข่าวแทรกแซงของทาง สหรัฐอเมริกาอีกรอบหนึ่งด้วย สำหรับเช้านี้ที่มีการลดตัวลงมานะครับ เนื่องด้วยจาก ยู เอส ดี มีการแข็งค่ากว่า เอ็ก เอ ยู เล็กน้อยเท่านั้นเองนะเล็กน้อยเท่านั้นเองกรอบของวันนี้ก็อยู่ในโซนสามสองหก สามสองเจ็ด เจ็ดสี่ตรงนี้แหละแล้วก็สามสองหกแปดนะครับหกแปด นะ นะครับในโซนนี้ก็เป็นแนวรับแนวต้านนะครับ ในส่วนของ Fibo ในส่วนของ Pivot ก็ยังอยู่ในโซนเขาเรียกว่าอยู่ในโซน sideway นะครับเราจะเห็นว่า D เปอร์เซ็นต์ อยู่ในโซน sideway แล้วก็ เอฟ ดี ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในโซน พรีเมียมที่อยู่ในโซนบนแต่ว่า indicator โดยส่วนใหญ่เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ หนึ่ง เอ็ม เอ สอง ยังบอกเทรนขาลงนะครับส่วน อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Sto เนี่ยยังยังไม่ชี้ทางชัดเจนให้เราเห็นนะยังไม่ชี้ทางให้เราเห็น Parabolic เอส เอ มีการกลับตัวแต่ว่า ซี เอส เอ็ม มีการกดตัวลงมานะครับเพราะนั้นตอนนี้ indicator ย้อนแย้งอาจจะ sideway เข้าไป นะครับก็คือ sideway ออกข้างไปอีกสักพักหนึ่งอาจจะต้องดูตลาดช่วงบ่ายนะ ที่มีความชัดเจนมากขึ้น มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทางแต่ทิศทาง ฝั่งขา sell ก็ยังก็ยังมีโอกาสได้เปรียบเนื่องจาก pattern ที่มีความชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง อาจจะมีการขึ้นไปแล้วก็ test นะต้องต้องบอกว่า test ในโซนเนี้ย ในโซนห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าเป็น Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็อยู่ประมาณ สามสามหนึ่งศูนย์ หรือมีโอกาสขึ้นจะไปขึ้นไปถึงมีโอกาสขึ้นไปถึง สามสามหกสาม ก็ได้นะครับเป็น Fibo ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็ เทรดตามขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นไปถึง สามสามหนึ่งศูนย์ ก็เป็นโซนที่ราคาเปิดขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับราคาเปิดของสัปดาห์นี้ นะสัปดาห์นี้ว่า มีโอกาสขึ้นไป test ได้ไหมเพราะนั้นในแต่ละวัน ในแต่ละวันแต่ละมื้อนะ ราคาทองคำก็วิ่งกันเป็นหมื่นๆจุด อย่างที่เราได้เห็นกัน ก็ระมัดระวังครับช่วงนี้ทองคำเหวี่ยงมากสวิงกันมากเลยนะครับก็ให้โซนไว้โดยประมาณนะ ออทองคำในข่าวสารของวันนี้มีอะไรบ้าง รู้สึกว่าวันนี้ไม่มีข่าวสามดาวนะครับ ช่วงเช้า เจ พี วาย นะครับมีการประกาศดัชนี จี ดี พี นะ ก็ไม่มีไม่มีข่าวสารอะไรนะ ไปดูค่ำคืนของคืนนี้ก่อนมีอะไรแทรกแซงเข้ามาบ้างไหมนะครับเวลาที่เราเช็คข่าวเราต้องเช็คข้ามข้ามไปกลางคืนด้วยเพราะว่าคำว่าพรุ่งนี้เนี่ยหลังเที่ยงคืนคือพรุ่งนี้แล้วนะก็อาจจะมีพวก ตีหนึ่งตีสองตีหนึ่งครึ่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องข้ามมาดูตรงช่วงเวลาของข่าวตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้น่าจะ sideway อยู่ในกรอบนะครับข่าวแรงๆที่เข้ามาแทรกแซง ยังไม่มีมีมีเห็นให้เห็นชัดเจน โอเคนี่คือทองคำนะครับเราไปดูคู่สกุลเงินกันบ้างครับ เจ พี วาย ในเช้านี้มีการประกาศตัวเลขออกมาอย่างที่เราเห็นครับ จี ดี พี นะ จี ดี พี ติดลบ ติดลบเจ็ดตัวเลขออกมาแดงแดงก็จริงนะครับแต่ว่าเอ่อ เจ พี วาย เห็นไหม เจ พี วาย ยกตัวขึ้นไป แล้วก็ฟังสวิตเนี่ยแข็งค่าเราจะเห็นได้ว่า ตัวเลขที่ประกาศออกมาตัวแดงแต่ว่าถ้า currency แจ้งนะครับถ้า currency แจ้งเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็น ออส เจ ราคาต่ำกว่าราคาเมื่อวานนะครับ อี เจ อี เจ จี เจ แล้วก็ เอ็น เจ ราคาต่ำกว่าเมื่อวานหมดเลยนะครับราคาโดยส่วนใหญ่นะเห็นไหม ก็จะต่ำกว่าออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียค่าออสเตรเลีย รู้สึกว่าเขาจะ เป็น sideway down นะลดตัวลงมานะครับเมื่อวานก็อ่อนค่ากันไปไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า pattern ขาขึ้นของเขาเนี่ยเข้าสู่โหมดเขาเรียกว่าโหมด sideway นะครับมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับออสเตรเลียเช้านี้พักพักตัวอยู่ในโซนกลางๆส่วนนิวซีแลนด์เห็น เห็นว่ามีการ อ่อนค่าชัดเจนมากๆนะครับคือถ้าเกิดว่านิวซีแลนด์กับออสเตรเลียเขาอ่อนค่ามันมันกำลังจะบอกว่า ยู เอส ดอลลาร์มีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไปแข็งค่าได้นะครับ ยู เอส ดอลลาร์มีโอกาสขึ้นไปแข็งค่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะเอ่อ อี ยู อาร์ เป็น sideway นะครับเป็น sideway down ซะส่วนใหญ่แต่เช้านี้ อี ยู อาร์ มีการยกตัวขึ้นไปนะครับเลยเข้าโหมด sideway จี บี พี จี บี พี ก็ ยังมีทั้งขึ้นมีทั้งลงนะครับเนื่องจากที่มันลงเพราะว่า เจ พี วาย เนี่ยแข็งค่านะครับวันนี้ลองลุ้น เทรดเข้าเทรดกับเลือกคู่สกุลเงินของ เจ พี วาย ก็น่าจะสนใจน่าสนใจนะครับมีการ ลดตัวลงไปต่ำกว่าโลเดิมหลายๆคู่เลยนะครับของเมื่อวานเมื่อวานต่ำกว่าราคาเมื่อวานนะครับลดตัวลงไป เจ พี วาย กดวัดกดดันนะครับ ฝั่งคู่สกุลเงินเนี่ยมีการกดตัวลงไปนะนะฮะก็ชัดเจนตั้งแต่เช้าเลยนะครับนี่คือ เจ พี วาย ในช่วงเช้า ข่าวสาร ของวันนี้เกี่ยวกับคู่สกุลเงินนะครับมี เจ พี วาย นะ แล้วก็เอ่อ โอเคตัวอื่นก็ยังไม่มี นะครับพยากรณ์ <laughs> พยากรณ์ทางเศรษฐกิจของยุโรป แคนาดานะครับ โอเค วันนี้อาจจะกราฟวิ่งเป็น sideway นะ สำหรับทองคำแล้วก็คู่สกุลเงินส่วนใหญ่ เช้านี้ก็น่าสนใจกับ เจ พี วาย นะครับ ที่จะมีโอกาสวิ่งเป็นเทรนด์มากขึ้นนะ วิ่งกดดันเทรนด์ลงมาเป็นเทรนด์ขาลงให้เห็นหลายๆคู่กันเลยทีเดียว ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ปลายสัปดาห์แล้วด้วย ก็ถ้าท่านใดมีออเดอร์นะครับ แล้วก็สามารถเคลียร์ออเดอร์ได้ก็ ก็เคลียร์ออเดอร์กันนะครับ ในช่วงของวันศุกร์ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้มันจะมีข่าวอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามหรือสงครามทางการค้าที่จะปรากฏให้เห็นนะครับ อย่างบอกเลยว่าแกลบที่เกิดขึ้นในวันจันทร์เห็นไหม เขายังไม่มาเคลียร์เลยนะ ที่มันทิ้งลงตัวลงมาแล้วก็ลูดกันทีหนึ่งเนี่ยในช่วงเช้าของวันจันทร์เนี่ยก็นะครับ หกพัน เจ็ดพัน จุดกันเลยทีเดียว ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดด้วยนะครับ UnicornDashboard UnicornPanel เป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถช่วยเทรดเดอร์ในการวิเคราะห์สถานการณ์ของการเข้าเทรดได้ คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ